สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cooking Simulator ภาคแรกนะคะ ซึ่งเราก็เห็นว่ากำลังจะมีภาคสอง แต่ว่าภาคแรกเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็เลยว่าจะมาลองเล่นภาคแรกดูนะคะ
โอเคเรามา เริ่มเกมใหม่ค่ะ เราต้อง ทำให้ร้านอาหารร้านนี้กลายเป็นร้านอาหารมิชลินสตาร์ให้ได้ เริ่มเลยดีกว่า อย่ารีรอ Now order สเต็กแซลมอนกับมันฝรั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไมมันดำๆอย่างนั้นนะ ต่อไปเกลือ มา หนึ่ง สี่ ห้า perfect อืม ต่อไปเราต้องเอาไป อะ อ๋อ อุ้ยอุ้ย คิดว่างี้แล้วกันนะ อืม เอ้ย ปลาเถา ปลาเถา วาง จำได้ว่าใส่ ไทยห้า เกลืออีกห้า อ๋อ แค่เดินผ่านก็ขวดแตก นี่โรยให้ทั่วตัวปลานะคะ อืม นี่ไม่ต้องดูสูตรเลย แบบจำได้อย่างรวดเร็ว รวดเร็วก็เชียร์แล้ว ไม่ใส่เกลือนี่วะ อะ เอาปลาใหม่แล้วกันเนาะ เฮ้ยไม่ได้ เราจะเสียตังค์ไม่ได้ โอ้กินเค็มๆไปเหรอลูกค้ารสชาติอร่อย เพิ่ม เพิ่มความเค็ม เค็มและดี หนึ่งสองสามสี่ห้า วิวอีกห้า ใจเรา ชึบ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่ได้ให้เอา ก็ไม่ได้เอาไปทอด ไม่ให้เอาไปอบ น่าจะโดนหักเพราะ เกลือ เสิร์ฟ จานนี้แบบนักชิมเขามาชิมซะด้วย มิชลินสตาร์จะได้ปะ วิได้อยู่ อืม ปลาเท้ามี horseradish ไม่พอนะฮะ เพราะว่า <laughs> โรยไปติดพาสลีย์หมดเลย โอเค เราได้มิชลินสตาร์ tomato soup อีกแล้ว hot จัง <laughs> ถ้าเรา ถ้าเกิดว่าเรา แบบว่า ใช้เล่ห์กลนิดหน่อย ลูกค้าไม่มีทางรู้ เป็นไงล่ะ ลูกค้าไม่รู้เรา ลูกค้าไม่รู้ว่าเรา เอาอะไรไปเสิร์ฟเนี่ย เช็ดตัวก่อน รอแป๊บนะลูกค้าทำความสะอาดครัวอยู่ เฮ้ย อะไรอะ สองจาน pork chop กับ ปลาเท้า งั้นเราทำสิ่งที่เราคุ้นเคย ปลาเท้า โอ้ my god พริกไทยห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ๊ย เกิน ไม่เป็นไรลูกค้า อร่อยดี เราต้องมีความสไปซี่เล็กน้อย โอ้ย ทำไมถึงมีออเดอร์สองอันมาติดกัน แกจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันโกง ฉันต้องโดนลงโทษใช่ไหม หนึ่งนาที คุณรู้เลยใช่ไหมว่า ฉันคล่องแคล่วว่องไวแค่ไหน ไอ้ ไอ้นี่มันทำยังไงวะ เกลือสี่ นี่สี่ ทำสี่ pork chop เอา pork chop มา หืม แพงนะนี่ พริกไทยสี่ พริกไทยสี่ เกลือสี่ เกลือ พริกไทยสี่ เกลือสี่ ไทม์ ใบไทม์อยู่ไหนวะ นี่ อีก ใช่สี่ป่าวะ หก เสร็จแล้วก็ sunflower oil สามสิบมิลลิลิตร โอ้ย อันนี้ อันนี้มันแบบ sunflower oil โอ้ย ขวดมันแตกไปแล้วอะ สามสิบมิลลิลิตร อู้ สามสิบเป๊ะ คนอะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้ เสร็จแล้ว เก้าสิบวิ ต่อ ต่อ ต่ออะไรวะ ต่อด้าน พูดไม่ถูกสักที เฮ้ย ลืมจาน เราอย่าโลก อย่า เราอย่าเป็นโลก เราแบบโคตรเซียน ตั้งเวลาอันนี้ก่อน หกสิบ หกสิบวิด้านละหกสิบวินะ โอเค เปิดเตา แล้วเราก็หั่นเลมอน เลมอน ไม่ใช่ potato เห็นเหลืองๆเหมือนกัน อย่าไปสนเรื่องความสวยงาม เราต้องตรงเวลาก่อน เอ้า โดน cancel โอ้ my god โดน cancel นี่กำลังอร่อย ไม่รู้ว่าคนถัดไปเขาก็สั่งเหมือนกัน เราก็ถือโอกาส ทำไมมันเริ่มท้าทายขึ้นเรื่อยๆ คนเรากินมะเขือเอ้ยไม่ใช่ มันฝรั่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สองลูกเลยนะ คือแบบ เอา เอา ร้านปิดแล้ว ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบหรือเปล่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอ้ยเป็นเชฟที่มันยากจังเลย ไปดีกว่า